สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ สร้างรูปภาพนะครับ เอ ไอ สร้างรูปภาพนะ ไม่ว่าจะสร้างรูปภาพหรือสร้าง บทนิทานหรือ บทบทการขาย หรือจะเป็นบทอะไรก็แล้วแต่นะ เราก็บอกเขานะ ก็บอกเขา หรือจะสร้างนิทานสั้น หรือ สร้างบทการขายอะไรพวกนี้ก็ ก็ได้นะ ก็ เป็น เอ ไอ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ใช้งานง่ายนะ ใช้งานง่าย ง่ายง่ายมากเลยนะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เข้าเหมือนเข้าทั่วๆไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็น เอ ไอ ตัวไหนนะ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็มีคลิปดีๆก็จะมา แบ่งปันให้เพื่อนๆอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็ตามมาเลยครับผม เราก็มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ก็ ตอนแรกนะอ่าตอนแรกเราก็ไปที่ อ่า Play Store ก่อนนะ อ่า Play Store ก่อนนะครับ ไปที่ Play Store ก่อนนะ กดเข้าไปที่ Play Store นะ เพื่อที่จะไปโหลดแอปนะครับ เพื่อที่ไปโหลดแอปเนาะ อ่าเราไปที่ Play Store เพื่อที่จะไปโหลดแอปก่อนนะ ก็ตรงแว่นขยายนี่ก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า และเราก็มาตรงนี้เนาะอ่า ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษไปเลยนะ พิมพ์ภาษาอังกฤษอ่า พิมพ์ภาษาอังกฤษไปเลย อ่าตัว G นะครับ อ่าตัว G นะ G อ่า แล้วก็ตัว E นะครับ ตัว E นะ อ่าแล้วก็ตัว M นะครับ อ่าแล้วก็ I นะครับอ่า แล้วก็ N นะครับอ่า แล้วก็ I นะครับอ่า อ่านว่า Gemini นะครับ อ่านว่า Gemini นะ อ่านว่า Gemini นะครับอ่าแล้วก็กดค้นหาไปเลยนะ กดค้นหาไปเลยนะอ่า อ่ามันก็จะขึ้นมาตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหม อ่าตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับอ่า ตัวนี้นะอ่า Gemini ตัวนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดออกไปเลยนะ ดาวน์โหลดติดตั้งไปเลยนะครับ อ่าดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปเลยนะ ตัวนี้นะครับ อ่าของผมติดตั้งแล้วนะของผมติดตั้งแล้วนะครับ ก็ออกไปเลยนะ ออกไปเลย อ่าเราก็ไปหา Gemini ที่ผมติดตั้งไว้นะ อ่าไปหา Gemini นี่นะ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าเราก็เข้าไปเลยนะ เข้าไปเลยนะ เข้าไปเลยอ่าเข้ามาเลยนะครับ อ่ามันก็จะประมาณนี้นะอ่า คนที่คนที่ติดตั้งนะครับตอนที่ติดตั้งเนี่ย ผมไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าอ่าของผมทำเสร็จแล้ว อ่าตอนที่ติดตั้งมันก็จะขึ้นมาโชว์บอกว่าอ่า คุณจะเข้าบัญชีไหนใช่ไหมอ่า มันก็จะมีให้เลือกว่า Google อ่าหรือ Facebook อ่าหรือว่า ไลน์ หรือว่าอ่าเข้าด้วยบัญชีนะครับบัญชี Gmail นะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอานะจะเข้า Facebook ก็ได้ Google ก็ได้หรือ อ่าเข้าด้วย Gmail ก็แล้วแต่นะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้เลยนะมาหน้านี้นะ อ่าพอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับตรงช่องเนี้ย มันก็จะให้เราพิมพ์ค้นหา ว่าเราจะเลือกค้นหาอะไรนะเราจะเลือกค้นหาอะไรนะ ก็คือแล้วแต่เราว่าเราจะ ทำอะไรนะครับอ่า ก็ ไอแอปนี้มันเป็นแอปที่ผมบอกว่า สร้างรูปภาพ กับ สร้างบทนิทานใช่ไหมครับอ่า ก็เดี๋ยวผมจะ สร้างรูปภาพให้ดูก่อนเนาะ อ่าด้วยวิธีการพิมพ์เลยนะพิมพ์พิมพ์ตัวนี้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ภาษาไทยนะใช้เป็นภาษาไทยนะ อ่า ผมจะพิมพ์ว่า อ่า เด็ก หนุ่ม คนหนึ่งอ่า นั่งกราบพระพุทธเจ้าอยู่ ใต้ต้นไม้นะครับอ่า นั่งกราบ รูปปั้นพระพุทธเจ้า อยู่ใต้ต้นไม้เนาะ ผมก็จะใช้ไมค์เลยนะครับอ่า เด็กหนุ่มคนหนึ่ง โทษทีนะครับก็เดี๋ยว เขียนข้างหน้าไว้ก่อนนะว่าสร้างรูปภาพเนาะ อ่า สร้างรูปภาพ เด็กหนุ่มคนหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่ง นั่งกราบพระพุทธเจ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แบบนี้นะครับอ่า ใส่เพิ่มไปนิดหนึ่งเนาะ ด้วยความนอบน้อม ต่อองค์สัมมา ต่อองค์สัมมา ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็กดส่งไปเลยตัวนี้นะ มันจะเป็นตัวส่งนะ อ่า ส่งไปเลยนะครับ เขาก็จะสร้างรูปภาพให้เรา ก็รอการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ รอการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะช้านิดหนึ่งขึ้นอยู่ที่ว่าคนใช้นาน คนใช้มากใช้น้อยนะครับ อ่า อ่า มาแล้วนะครับ มาแล้วนะ อ่า เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนใครจะเลือกเอาเป็นรูปการ์ตูนหรือเลือกรูปอะไรก็บอกเขาก็แล้วกันนะ อันนี้ผมอาจจะพูดไม่ชัดเจนนะ อ่า ก็เป็นรูปภาพประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็กดดาวน์โหลดออกไปนะ อ่า กดดาวน์โหลดออกไปนะครับ อ่า กดดาวน์โหลดออกไป อ่า ก็ประมาณนี้ ก็รอการประมวลผลของเขานะ อ่า รอการประมวลผลของเขา เพราะเรากดโดดออกไปแล้วนะ อ่า ก็รอการประมวลผลนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ออกไปดู ออกไป ออกไปเลยนะครับ ออกไปก่อนนะ ออกก่อนแล้วค่อยเข้ามาใหม่ อ่า ไปดู อ่า คลังรูปภาพนะครับ อ่า เป็นตัวนี้นะครับ มานะ ก็เป็นรูปภาพที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ ถ้าได้รูปภาพแล้วก็โอเคเนาะ ทีนี้เราจะไป เราจะไป อ่า ไป เราจะไปสร้างนิทานกันนะครับ สร้างบทนิทานกันนะ อ่า เราก็ไปหา Gemini เหมือนเดิมนะ สร้างบทนิทานกันนะ อ่า เข้ามาตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็มาพิมพ์เหมือนเดิมนะ อ่า เราจะเอานิทานเรื่องอะไร อ่า หรือสร้างจากรูปภาพที่เรา อ่า เดี๋ยวผมหารูปภาพก่อนเนาะ อ่า หารูปภาพก่อน รูปภาพเก่าๆนะครับ ที่ผมเคยสร้างไว้นะ อ่า รูปภาพเก่าที่ผมเคยสร้างไว้นะครับ อ่า เป็นกินนารีนะครับ กินนารีกับอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสร้างนิทานนะครับ นี่ผมก็น่าจะสร้างนิทาน ไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยว บอกกันว่าขอเรื่องใหม่นะครับ อ่า แก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้นะ อ่า หรือเราจะเอาใหม่เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะสร้างเรื่องใหม่เลยก็ได้นะ สร้างเรื่องใหม่เลยก็ได้นะ ก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ บอกมันไปเลยว่า ช่วยแต่งนิทาน เรื่องเกี่ยวกับเสือสมิงให้หน่อย อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็กดส่งเลยนะครับ อ่า โอเค <coughs> ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะ แต่งให้เรานะครับ ก็การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ สูงใหญ่ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะสร้างนิทานให้เรา อ่า จนจบเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะ อ่า เขียนบทการขายสินค้าก็ได้นะ อ่า เขียนบทการขายสินค้าก็ได้นะครับ อ่า คือเราไม่รู้จะขายสินค้ายังไง เราก็โอเค ให้มันสร้างบทขายสินค้าให้นะครับ ช่วยเขียนบทขายสินค้าเกี่ยวกับพัดลม และปิดการขาย และปิดการขายให้ด้วย สักห้าบรรทัด อ่า แล้วก็กดส่งนะครับ อ่า นี่เขาก็จะบอกนะครับ อ่า อ๋อ บางทีมันไม่เข้าใจคำพูดเรานะ เราก็ มันไม่เข้าใจคำพูดเรานะ อ่า เราก็เอาใหม่นะ เราก็เอาใหม่ อ่า อันนี้ หัวข้อร้อนนี้มีตัวช่วย พัดลม อ่า เห็นไหมครับ อ่า หน้าร้อนแบบนี้ใครๆก็ต้อง พึ่งพัดลม เห็นไหมครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นแอป เอ ไอ นะครับ ที่ สร้างรูปภาพแล้วก็ แต่งเนื้อหาให้ เรานะครับ ช่วยออกความคิดให้นะ หากใครสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยว วันหน้าผมจะมาบอกให้อีก นะครับ อ่าหรือใครมีเรื่องสงสัยอันไหน ก็สามารถพิมพ์สอบถามได้นะครับ ผมจะตอบให้นะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ